สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยมาเอาปลาจ้ะพี่น้อง มาเอาปลานำพี่น้องนี่ล่ะ เบิ่งแหน่ ข้อยสิพามาชมบรรยากาศปลาขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงปลาขึ้นเนาะ ไปเรื่อยๆ เสียงน้ำ เสียงน้ำแห้งๆจ้ะพี่น้อง คนมักเลาะก็เลยเอาเสียงน้ำลงเนาะพี่น้อง เหลือแต่เสียงพากย์ข้อยนี่ล่ะ เก็บบรรยากาศอยู่ อยู่นำห้วยนำฮ่องมาฝากพี่น้องเนาะ พาแต่พี่น้องเก็บเห็ดหลายก็บ่ไหวจ้ะพี่น้อง ย้านหมู่เจ้าเบื่อเนาะ ข้อยก็เลยพาเจ้ามาเบิ่งแนวใหม่ใหม่แหน่ สิ อันมักเห็ดปานใดก็สิมีคลิปแนวอื่นลงนำล่ะจ้ะพี่น้อง จั่งสิโง่ไปหาเห็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้พาพี่น้องมาเอาปลาเนาะ นี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ แต่ว่าบ่มีเสียงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาเสียงน้ำลงแล้วเนาะ เบิ่งปลาขึ้นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย สุดยอดมาก สุดยอดมากจ้า กระโพดกระโพพี่น้อง คักหลาย ขึ้นเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิปล่อยให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง คนมักเลาะก็สิบ่พากย์เสียงใส่เนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งแบบคักๆ มาตักเอาอีกแล้วพี่น้อง ตักไปชำแหละเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเน่าก่อนพี่น้อง เออ ได้เทื่อละหลายคัก ขึ้นเป็นบาทเป็นบาทเด้อจ้ะพี่น้อง ซอมเบิ่งเพิ่นสิมีหมู่น้อยหมู่ใหญ่ขึ้นมาเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆจ้า บ่ได้หาเบิ่งง่ายๆเด้อจ้ะแบบนี้ ปลาหลายคักพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิขึ้นอีกเด้อ เพิ่นขึ้นเป็นหมู่เด้อพี่น้อง เบิ่งไปยาวๆจ้ะพี่น้อง เบิ่งไปยาวๆ เปลี่ยนจากเข้าป่าเป็นลงน้ำบ้างเนาะพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อข้อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อ อืม ขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้อง เบิ่งแหน่คราวเดียว ได้บักหลายอีกแหละ เอ้ย พี่น้องเอ้ย จ้า แม่บ้านจ้าแม่บ้านกำลังชำแหละปลาเนาะ โอ้ นำกะตาน่ะก็มีแต่ปลาเบิดเด้อพี่น้อง บ่ได้มีแค่ส่ำนี้เด้อจ้า ยังมีอีกหลายจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณ